สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังใช้งานกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Samsung ในปีนี้นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับ สองพันเก้าสิบเอ็ด บาท ซึ่งรอชมคลิปแกะกล่องกับสีดำได้ ซึ่งพี่ทำการกดเพิ่มมากับตัวมือถือที่สเปคให้มาดีจริงผมจะราคาเต็มคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ลดเหลือ สองพันเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะครับ หรือว่าของอาจจะหมดแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ มาดูว่าตัวนี้หลังจากพี่ใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้างกับมือถืองบ สองพันเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องมีความสวยงามมากน้อยเพียงนะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่อง ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ซึ่งพี่ชอบในการออกแบบและสีสันของตัวเครื่องมาก มีความสวยงามจริงครับกับสีนี้นะครับ บอกเลยว่าเก็บ detail งานประกอบถือว่าซัมซุงทำออกมาได้ดูดีมากนะครับ ซึ่งพี่ชอบในการออกแบบมาก รอชมคลิปแกะกล่องตัวสีดำได้เพราะว่าพี่ทำการกดสั่งซื้อมาแล้วนะครับผมตัวนี้นะในผมในการเก็บ detail เนาะโมดูลกล้องให้มาในการตัดกับตัวฝาหลังก็ถือว่าดูดีมากนะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งตัวกล้องให้มากับความคมชัด ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ Camera คิดดูกับงบ สองพันเก้าสิบ บาทจาก Samsung ทำออกมาได้สุดยอดจริงครับ ด้านข้างมีปุ่ม power สามารถทำการสแกนมือ หรือว่าทำการ Touch ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวปุ่ม power นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการใช้งานปุ่มที่เป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรามาบริเวณด้านข้าง ตัวนี้ให้มาเป็นพอร์ต Type C ซึ่งพอร์ต Type C รองรับในการ fast charge ก็คือ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ พร้อมด้วยมีรูหูฟัง สามจุดห้า ลำโพง หนึ่ง ตัวนะครับ ผมตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก แล้วก็ใช้งานมาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ กับหน้าจอสับพีนะ หน้าจอให้มา หกจุดเจ็ด นิ้ว กับหน้าจอ เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ สู้แสงให้มาดีมากกับการสู้แสงคือ แปดร้อย นิน กับความบางของเครื่องคือบางจริงครับ บางเพียง เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรนะครับ กับตัวบอดี้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม ถือว่าหน้าจอน้ำหนัก body ทำออกมาได้ดูดีมากผม ซึ่งพีชอบกับตัวหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาก touch กดมีความ smooth มาก เพราะว่าใช้ตัว ซี พี ยู ซึ่งจะอยู่ในกับมือถือราคา rate สี่พัน ห้าพัน หรือว่า สามพัน กับเจ้าตัว HelioG เก้าสิบเก้า นะผม ซี พี ยู Octa Core ความเร็วสุดคือ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ถือว่าทำความเร็วออกมาได้ดีมาก ใครชอบความเร็วของมือถือตัวนี้ ถือว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ให้มาดีมาก ความเร็วถือว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าลื่นไหลดีมาก ผมบอกว่าลื่นไหลจริง เล่นเกม อาร์ โอ วี นะ ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ตัวนี้ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ ใช้งานมาถือว่าดีพอสมควรเลย หลังจากที่พีทำการสัมผัสตัวนี้มานะครับ เกม Free Fire พีปรับเป็นประมาณแบบกลางๆ สูงๆ ก็ปรับได้นะครับ เกมตัว Genshin Impact ปรับเป็นกลางๆ ต่ำๆ ลื่นไหลครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ไม่แปลกเลยว่าทำไม Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้จึงขายดีนะครับ บอกเลยว่าตัวเกม พับจี พีปรับเป็นกลางๆ ต่ำๆ ก็ยังมีความ smooth เดี๋ยวคิดดูว่าใช้งานง่ายขนาดไหนแล้วตัวนี้ support ขึ้น สี่จี สอง ซิมนะครับผมในการใช้งานจริงนะครับ นี่อันนี้คือความลื่นไหล ซึ่งพีชอบกับตัว User นะผมตัวนี้นะ Interface มาก หรือว่าตัว ยู ไอ นะครับ รู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายจริงครับ นี่อันนี้คือเกี่ยวโทรศัพท์นะ เป็น Android สิบห้า นะครับผมตัวซอฟต์แวร์ หรือว่า One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คือเครื่องเปล่านะครับ ไม่ใช่เครื่องติดล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ สับพีนะ ถือว่าใช้งานมาถือว่าโอเคมากกับงบ สองพันเก้าสิบเอ็ด บาทตัวนี้นะครับ นี่ความลื่นไหล ถือว่ามีความ smooth มาก แล้วก็ในการตั้งค่าก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย มีการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi ห้า แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชันห้า ผมแล้วก็สามารถทำการแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็มีในการแชร์ สามารถทำการแชร์เป็นทั้ง Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ก็ทำการแชร์ด้วย ถือว่าให้มาดีมากในการปล่อย Hotspot นะครับ นี่ มีตัวจัดการซิมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการใช้งานในการปรับเสียงก็มีให้เราผมเรียบร้อย ซึ่งสามารถปรับตัวเอฟเฟกต์เสียงได้ ซึ่งเอฟเฟกต์เสียงสามารถทำการกระจายเสียงเป็น Dolby Atmos คิดดูว่าคือให้เรามาดีมากในการใช้งานในการปรับแต่งในการสวมใส่หูฟังหรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เป็นลำโพงตัว Dolby Atmos แล้วคิดดูว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยผม จอภาพตัวนี้ก็สามารถทำการใช้งานความสว่างและก็ทีมมืด ก็สามารถทำการใช้งานได้ถือว่าตัว ROM น่ะมันมีความลื่นไหลทำให้ในการกดในการ touch ทำออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากครับผมอันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัว ROM นะครับนี่ปรับได้ผมปรับตัวเอฟเฟกต์มาตรฐานหรือว่าปรับได้ ซึ่งก็ปรับง่ายๆจริงแต่ตัวนี้ผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ บอกเลยว่า work มากในการปรับตัว refresh ของหน้าจอนะครับนี่ touch ดีมาก touch ติดนิ้วดีจริงผมอันนี้ไม่ได้อวยนะ อันนี้พีซื้อมาเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางบริษัทซัมซุงทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับผมนี่ อันนี้พีกดมาเองเลยนะครับผมบอกเลยว่ากับ rate ราคาประมาณนี้ถือว่าให้มาดีมากก็คือ rate ราคา สองพัน นั่นแหละ แล้วก็ผมตัวนี้ก็คนแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็สามารถทำการใช้งาน Multi Window ก็สามารถทำการใช้งานได้ในการปรับในการปรับหรือว่าในการใช้งานหน้าจอมุมมองหน้าจอแยกตัวนี้ก็ทำการใช้งานได้นะครับผมซึ่งพีเช่นพีแอปโทรนะครับพีก็กดไว้แบบนี้ แล้วพีก็ทำการใช้งานในการปัด ซึ่งใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมาก ปรับเป็นเดี๋ยวผมแบ่งหน้าจอไว้ด้านบน ด้านล่างหรือว่าใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติในการใช้งานที่หลากหลาย และก็ดูดีพอสมควรเลยผมบอกเลยว่า work มากหลังจากที่พี่ทำการเช่นตัวนี้มา ไม่แปลกเลยว่าทำไมตัวนี้จึงน่าใช้งานสับพีนะครับเพราะพีใช้งานมาถือว่าโอเคมากเลยครับนี่ ใช้งานมุมมองหลายต่างก็ถือว่าดีมากเลยอันนี้เห็นไหมว่าพีไปถ่ายรูปมา ถือว่ากล้องก็สีสันดีมากกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเห็นผมพี่รู้สึกว่าแบ่งหน้าจอมันมีความเลื่อนไหลซัมซุงทำ ROM ออกมาได้ the best จริงครับ ใครชอบ ROM ดีไปซัมซุงครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของตัว ROM นะครับผมตัวนี้เนาะก็ถือว่าดูดีจริงครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านมีตัว auto focus นะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Camera จาก Samsung แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านผมตัวนี้สามารถรองรับในการเพิ่มในความจำถ้าเราถ่ายรูปเนาะเยอะๆ ก็เพิ่มตัว micro เอส ดี card ได้อีกสองเทราไบต์นะครับ ถือว่าให้มาดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ปึ๊บกดชัตเตอร์ก็กดง่ายนะครับ โหภาพดีมากเลยอะปรับเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ล้านก็ปรับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ซึ่ง ยู ไอ ของตัว Samsung เนี่ยขึ้นชื่อว่าแบรนด์ที่ ยู ไอ ในการถ่ายรูปได้ดีอยู่แล้วแหละเนี่ยผมเป็นแบรนด์ inter brand นะครับ นี่วิดีโอก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม รู้สึกว่า touch ในการเปลี่ยนตัววิดีโอไปหารูปภาพเนี่ย ซี พี ยู Helio จี แปด จี เก้า เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ซึ่งมันมีความเร็วจากตัว Helio จี แปดสิบเอ็ด หรือว่า จี แปดสิบแปด หรือว่า จี แปดสิบห้า ตัวนี้มันเร็วอยู่แล้วผมก็คือ G จี เก้า เนี่ยจะมีความเร็วเทียบเท่ากับตัว Helio จี หนึ่งร้อย หรือว่า จี สองร้อย แค่ลดลงประมาณนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าดูดีมาก อันนี้ฟังก์ชันของตัวกล้อง Mi Pro กลางคืน อาหาร Panorama แล้วก็ Slow Motion แล้วก็ Hyperlapse นะครับ ฟังก์ชันของกล้องก็มีให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือสีสันของตัวรูปภาพ ซึ่งสีสันมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวสีสัน แล้วก็กล้องหน้าถือว่าถ่ายออกมา แปด ล้าน ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับ แบตก็ถือว่าอึดกับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์อยู่ได้ หนึ่ง วันเพียงพอมากนะครับ นี่ถ่ายรูปสีสันสวยงามมาก บอกเลยว่า Samsung Galaxy ตัวนี้ทำออกมาได้เกินค่าตัวไปเยอะจริงกับงบ สองพันเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีเนาะจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่พีทำการกดสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยผมบางครั้งของอาจจะหมดหรือว่าราคาอาจจะขึ้น ส่วนตัวนะกับงบ rate ประมาณ สองพัน กว่าบาทหรือว่า สองพันห้าร้อย ก็ยังคุ้มค่ากับตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ